จำเป็นไหมถามว่าจำเป็นขนาดไหนนะครับ ก็จริงๆก็สำหรับผมนี่ถือว่าจำเป็นนะครับแบบ AS-Built ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ Timeline Channel นะครับได้มีโอกาสมีเวลานะครับ ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้รู้นะครับ เพื่อจะได้มีความรู้หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับ หัวข้อเรื่องก็คือ AS-Built นะครับ เกี่ยวกับงานโครงสร้างงานเต็กนะครับ ถามว่า AS-Built คืออะไรนะครับ A S B U I L T นะครับ AS-Built คืออะไร ใช้ตอนไหนนะครับจำเป็นไหม หรือทำกันอย่างไรนะครับ ผมจะมาอธิบายนี้คำว่า AS-Built ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ AS-Built ก็คือ งานนั้นๆนะครับที่ก่อสร้างเสร็จนะครับแบบแบบ AS-Built ก็คือเป็นแบบที่อ่า finish อ่าถ้าเป็นบ้านก็ทาสีเสร็จเรียบร้อย ปรับปรุง พร้อมเขาอยู่สวยงามอะไรประมาณนี้ทีนี้ในลึกๆของงานแต่ละงานเนี่ยมันก็จะมีแบบ แบบแบบแรกนะครับเพื่อนที่เขา approve มานี่ก็เป็นแบบ for con แบบสำหรับก่อสร้าง ซึ่งเขาก็ทำผู้ออกแบบมาไม่ได้ไม่ได้ออกแบบที่อยู่หน้างานหรอกเขาจริงๆเขาไม่รู้หรอกนะว่าการออกแบบมามันจะติดอะไรมั่ง ออกแบบเบื้องต้นเพื่อให้เรามีแนวทางก่อสร้าง ทีนี้ในระยะเวลาที่เราก่อสร้างเนี่ย มันติดอะไรมั่ง มันก็ต้องแก้ไขตามหน้างานใช่ไหมพอก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างต้อง revise ต้องอัปเดต ตามหน้างานที่ก่อสร้างขึ้นจริงนะครับ ทีนี้เขาจะมาใช้ตอนไหน AS-Built ก็คือ เขาก็ใช้ตอนอที่เขาก็จะมาอ้างอิงหรือว่าเอามา combine ในในตอนที่เขาจะต่อเติมหรือว่าก่อสร้างเพิ่มเติมอาคารที่อยู่ข้างๆ หรือว่าอาคารที่เชื่อมต่อจากอาคารเดิมที่เขาสร้างไปแล้วครับ ต้องเอาแบบ AS-Built ตัวนี้มากางดูว่า อ่ามันจะติดอะไรไหมนะครับ จำเป็นไหมถามว่าจำเป็นขนาดไหนนะครับก็จริงๆก็สำหรับผมนี่ถือว่าจำเป็นนะครับแบบ AS-Built ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ งมเข็มในมหาสมุทรเลยแหละ เวลาเราจะ ต่อเติมตึกอาคารนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คืองานระบบ ต่างๆนะครับ แม้กระทั่งโครงสร้างก็สำคัญนะครับถ้าไม่มี AS-Built ให้เราดูให้ให้เราอ้างอิง ค่อนข้างจะอันตรายเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆก็ เคยเห็นไหมครับ ขุด รถ แบ็คโฮหรือว่ารถ เจ ซี บี ขุดโดนท่อน้ำ หรือว่าโดนสายไฟ ใต้ดินเนี่ยสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับสิ่งที่เราก่อสร้างไปแล้วเนี่ยเขาต้อง revise แบบ approve ต้องแม่นนะครับคนทำ AS-Built ไม่ใช่ว่าจะ นั่งอยู่จุดหนึ่ง งานอยู่จุดหนึ่งแล้วมานั่งทำอีกจุดหนึ่ง นะครับก็ได้เหมือนกันแต่ว่าคุณต้อง รู้หน้างานจริงนะครับคนสื่อสารต้องจริงคนบอกข้อมูลต้องจริง นะครับอย่าทำ เขาเรียกว่าอะไร อย่าสุกเอาเผากินเขียนแบบสวยๆ ส่งเบิกเงินอย่างนี้อันตรายนะครับ ขุดไปเจอสายไฟระเบิดท่อน้ำระเบิดอย่างเงี้ยแม้กระทั่งงานระบบในผนังนะครับ ต้องละเอียดต้องเก็บข้อมูลให้หมด เพราะว่า ท่อใต้ดินตรงนี้มีอะไรไหม นะครับมี สายไฟเดินผ่านตรงนี้ไหม นะครับแบบ AS-Built ที่ดีก็คือแบบที่ ใช้ได้จริง นะครับอัปเดตจริงนะครับ ถ้าแบบ เขียนแบบ เพื่อที่จะเบิกเงินงวดสุดท้ายเท่านั้นก็ จริงๆเอามาใช้อันตรายมากนะครับเวลาเราเจาะผนังเข้าไปเจอท่ออะไรเงี้ย นะครับ อันตรายอะไรนะครับเพื่อนๆเขียนแบบก็ อย่านำไปใช้นะครับ คือเราต้องแก้ ตามหน้างานจริงเท่านั้นอย่า ไปลักไก่ไม่ดีนะครับอันตรายมาก ผมยกตัวอย่างงานท่อ ครับท่อ side drain นะครับ แบบจริงๆเนี่ยเขาอาจจะ เขียนตรงในแบบก็คือเป็นแนวทางเขียนตรงแต่ว่าการสร้างจริงมันอาจจะเยื้องไปนู่นเยื้องไปนี่นะครับหลบตามหน้างานจริงเราต้องแก้ แก้ตามจริงนะครับถังเซปติก ระยะจากตัวคานมาเท่าไหร่ เห็นไหมฮะเขาก็จะมีตัวเลขบอกจากตัวคานมาเท่าไหร่ ใน section ก็จะบอกความลึกมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ฝารางน้ำอยู่ที่บวกเท่าไหร่ ต้องมีตัวเลขให้เรียบร้อย นะครับท่อ หลังท่ออยู่ที่ลึกเท่าไหร่จากศูนย์ศูนย์ลบ สมมุติตัวนี้ ลบ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตรก็เราก็จะได้รู้ว่า ท่อตัวนี้มันอยู่ลึกที่เท่าไหร่หลังท่อต้องใส่ตัวเลขนี่คือแบบ AS-Built นะครับเก็บระดับ เก็บลายทั้งหมด นะครับ แม้กระทั่งท่อเป็นท่ออะไรท่อน้ำนะครับท่อ พี วี ซี ขนาดเท่าไหร่นะครับวิ่งไปทางไหนก็คือต้อง แก้ไขตามหน้างานจริงนะครับจะลักไก่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆอย่ามักง่ายนะฮะอันตรายคนที่จะ ไปต่อเติมไปสร้างต่อกับเราเนี่ยนะครับ อันตรายมาก แม้กระทั่ง ท่อในผนังเพื่อนๆสมมติตึกเสร็จแล้วปุ๊บ นะครับเขาอาจจะเปลี่ยน คือคนที่ คือวิศวกรที่เขาดูแลของ owner แล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่อยู่เขาอาจจะย้ายไปที่ไหนเขาก็จะอ้างอิงจาก AS-Built นี่แหละ เอาแบบมาดูว่าท่อจริงๆแล้วมันเดินไปยังไงนะครับ ต้องแบบ AS-Built เท่านั้นนะครับที่จะเอามาดูในการติดตั้งพวกอุปกรณ์เพิ่มเติมในห้องน้ำไม่งั้นเจาะเข้าไปโดนท่อ พวกนี้ครับเป็นเรื่องนะครับ ต้องมีการรื้อการอะไรเยอะแยะมากมาย ระบุท่อเท่าไหร่ ตำแหน่งต้องเป๊ะนะครับ อย่าลักไก่นะครับ ครับทีนี้ AS-Built เนี่ย จำเป็นไหมที่ที่ต้องมีจริงๆแล้วจริงๆบางบางบางที่นะฮะเขาก็ ด้วยงบเขาก็อาจจะไม่มีอย่างบ้านหลังหนึ่งเนี้ยเขาอาจจะจำได้ว่าตรงนั้นตรงนี้มันยังไง อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนแต่ว่าในโครงการใหญ่ๆงบ AS-Built ที่ ผู้รับเหมาเขาคิดมาก็บาง บางบางที่ก็แพงบางที่ก็ราคาไม่ไม่เหมือนกันนะแล้วแต่เขาจะคุยกัน แต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแน่นอน นะครับโรงงานใหญ่ๆส่วนมากเขาจะใช้ นะครับ ทีนี้การเขียน AS-Built เขียนกันยังไงก็ เหมือนเขียนแบบทั่วไปอะครับนะ จริงๆแล้วเนี่ย ก็เขียนแบบทั่วไปนะเพียงแต่ว่าเราอัปเดตข้อมูลตามที่เราสร้างจริง AS-Built จะทำง่ายก็คือคนที่อยู่หน้างานนั่นแหละเป็นคนทำนะครับ draft ที่อยู่หน้างานจะง่าย ก็คือจะให้ง่ายกว่านั้นก็คือคนที่อยู่หน้างานประจำเป็นคนทำ AS-Built นะฮะ draft หน้างาน คอยแก้ shop ในแต่ละจุด ครับ AS-Built ส่วนมากก็ดึงมาจาก shop นะครับเพราะว่า shop นี่เป็นแบบล่าสุดละที่ เขาทำเขาใช้จริงในหน้างานนะครับ ว่า เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงไหมตามนี้ระดับ ฐาน footing อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ
นะครับ สูงจากพื้น
ถึง bottom เท่านี้อะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าหน้างานจริงเราอาจจะลึกกว่านี้นะครับ ถ้า as-built จริงตัวเลขต้องใส่นะเพื่อนนะครับ จากระดับศูนย์อ๋อ แต่นี่เขาใส่ที่ bottom footing ลบที่เท่านี้นะครับนะครับ รายละเอียดต้องมีให้เรียบร้อย เพราะว่าเผื่อเขาขุดเขาอะไรเขาก็จะได้รู้ รู้ว่าระดับ footing ตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ as-built จริงๆต้องมีนะเพื่อน ตรงนี้ต้องมีบอกระดับ อ๋อ นี่บอกเนี่ยครับ bottom ลบหนึ่งเก้าห้านะครับ top footing เนี่ยหนึ่งจุดหกห้าต้องมีหมดนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็เขียนเหมือนกับเราเขียน shop ทั่วไปครับ as-built นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคานก็เหมือนกันนะครับ ต้องระบุเบอร์คานเบอร์อะไร บี หนึ่ง bottom เท่าไหร่นะครับ top อยู่ที่เท่าไหร่ บอกทุกเบอร์ทุกคานนะครับ เสาเบอร์เสา ให้รายรายละเอียดให้หมดนะครับ พื้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ as-built as-built ก็คือรายละเอียดของงานนั้นๆนะครับ สรุปล่าสุดให้เขา ไม่เฉพาะในตึกนะเพื่อนนอกตึกเราก็ต้องใช้เนี่ยครับเห็นไหมนี่คือลายถนน ลายถนนก็คือจอยแต่ละจอยมันจะมี construction joint มีอ่า long section joint มีจอยยาวจอยขวางจอยคือแต่ละจอยมันก็จะมี detail ไม่เหมือนกันนะเพื่อนเนี่ยต้องระบุให้เขาว่าเราตัดจอยตรงนู้นตรงนี้ละเอียดนะครับ as-built ต้องมีให้หมด รวมทั้งรหัส number shop นะครับ scale นะครับ scale ต้องได้เขาปริ้นมาเอาสเกลมาแนบต้องได้ สมมุติว่าทีนี้เขาระบุหนึ่งต่อสองร้อย กระดาษ เอ สอง เขาปริ้น เอ สอง ออกมาเขาสเกลมาทาบต้องได้นะครับหกเมตร ก็ต้องก็ต้องได้ตามสเกลหกเมตร ทีนี้เขา on scale ยังไงเดี๋ยวว่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ ส่วน head ก็ต้องใส่ให้ครบนะครับ นี่โลโก้ owner มีไหมโลโก้ของ contractor มีไหมก็คือบริษัทที่เราก่อสร้างเนี่ยมีไหมใส่เข้าไป คนที่รับผิดชอบใส่ให้หมดนะครับ รายละเอียดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นงานในผนังงานใต้ดินอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นคือ as-built นะครับ สุดท้ายก็คือ สุดท้ายก็คือ สารบัญแบบนั่นเพื่อน ก็เช่นกัน เราต้องแก้ไขตามจริงนะครับ อันนี้เป็นงานโครงสร้างนะครับ ถ้ามีงานเต็กเขาก็ต้องระบุว่าสีผนัง หลังจาก finish แล้วเนี่ย เรา finish ด้วยสีอะไรนะครับ อาจจะไม่ตามที่เขาให้เรามา เหมือนแรกๆตามแบบ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหาซื้อไม่ได้ หรือว่าเฉดสีไม่สวย owner เขาอาจจะเปลี่ยนสี เราก็ต้องแก้ไข นะครับ รายละเอียด ลงไป นะครับ พื้น เอฟ หนึ่ง ในแบบระบุเป็นกระเบื้อง จริงๆแล้วเขาเปลี่ยนมาเป็น เขาเรียกอะไร epoxy อะไรก็ต้องเปลี่ยนนะเพื่อน เปลี่ยนตัวเลขตามนี้นะครับ number ก็ต้องเปลี่ยนให้เรียบร้อย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมากมาย as built คือรายละเอียดของงานนั่นเองนะครับ แล้วแต่ถ้า owner เขาเขาต้องการนะครับ เราต้อง ทำให้เขา มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น นะครับ เพราะว่ามันก็ใช้เวลาพอสมควร แต่ถ้าเรามี draft นั่งอยู่หน้างานนะครับ คอยเขียน shop อัปเดตหน้างานตลอดจะง่ายนะครับ เสร็จแล้วก็นำ shop นั่นแหละมารวมเป็นจริงๆ as-built น่าจะมาจาก shop จะแม่นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะ มีเรื่องมาบอกเล่า จะมาลงคลิปให้เพื่อน ดูนะครับเพื่อเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับบางคนอาจจะรู้แต่บางคนไม่รู้นะฮะ อย่างว่าแหละทุกคนมัน ก็มาจากการเรียนรู้ทั้งนั้นนะครับเพื่อน ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ชอบก็ กด ไลค์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมามีอะไรดีมาอธิบายอีก คลิปนี้ก็สวัสดีครับ